สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูพี่แอร์ใน aksononlearn อีกแล้วค่ะเราอยู่กันในรายวิชาอะไรเอ่ยสังคมศึกษาระดับชั้นป .6 เจอพี่แอร์ความหมายก็คือเจอกันในรายวิชาสังคมนะวันนี้เรายังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะคะศาสนากับการดำเนินชีวิต และเราก็ยังอยู่กันในเรื่องของบทที่ 2 หลักธรรมนำความสุขนะคะเราเรียนกันมาเยอะแยะแล้วนะคะเกี่ยวกับหลักคำสอนสำคัญของพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพระรัตนตรัยศรัทธาในพระรัตนตรัย ศรัทธาสี่ไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญานะคะโอวาท3วันนี้นะคะเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ การปฏิบัติตนตามหลักธรรมของศาสนานะคะเพื่ออะไรคะเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของอบายมุขและสิ่งเสพติดค่ะ นักเรียนเปิดไปที่หนังสือเรียนสังคมป .6 ของอักษรนะคะหน้าที่ 24 นะคะจะมีหัวข้อนี้อยู่นะคะหัวข้อบอกว่าการปฏิบัติตนตามหลักธรรมของศาสนาเพื่อแก้ปัญหาอบายมุขและสิ่งเสพติดค่ะ หลักคำสอนสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะนักเรียนทำไมเราถึงต้องปฏิบัติตนตามหลักธรรมของศาสนาเพื่ออะไรคะสำหรับหัวข้อนี้นะคะ ก็เพื่อช่วยแก้ปัญหาเกี่ยวกับอบายมุขและสิ่งเสพติดนะคะ อบายมุขคืออะไร อบายมุขเป็นทางแห่งความเสื่อมทางแห่งความพินาศมีอยู่ทั้งหมด6ประการที่เราเรียกกันว่าอบายมุข6นะคะ อบายมุข6มีอะไรบ้าง มีเกี่ยวกับเรื่องของการดื่มน้ำเมา เที่ยวกลางคืนนะคะเที่ยวดูการละเล่นเล่นการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรเกลียดครั้นการทำงาน ซึ่งเราเรียนกันมาแล้วเมื่อ เรื่องที่ผ่านมานะคะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีเราควรทำไหมคะ ไม่ควรทำนะคะถ้าเราหลีกเลี่ยงได้เราก็จะรอดพ้นจาก อบายมุขต่างๆได้ค่ะ สิ่งเสพติดคืออะไร สิ่งเสพติดคือสารเคมีหรือวัตถุชนิดใดๆก็ตามนะคะเมื่อเราเสพเข้าสู่ร่างกายไม่ว่าจะโดยวิธีรับประทานดมสูบหรือด้วยวิธีการใดๆก็ตามนะคะจะทำให้เกิดผลต่อร่างกายและจิตใจของเรานะคะเช่น ถ้าเราเสพไปมากๆเข้าเราก็จะต้องการเสพมากขึ้นไปอีกสุขภาพเราจะเป็นยังไงคะทรุดโทรมพฤติกรรมจะ เปลี่ยนไปนะคะทำให้ผู้เสพนะคะไม่สามารถประกอบชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องง่ายๆก็ไม่สามารถประกอบชีวิตประจำวันได้เหมือนอย่างคนปกตินะคะสิ่งเสพติดมีอะไรบ้างเช่นนะคะสุราบุหรี่ยาบ้า นะคะซึ่งไม่ว่าจะเป็นสิ่งเสพติดประเภทใดก็ตามนะคะล้วนเป็นสิ่งที่เราทุกคนนะคะควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะหลักธรรมที่จะทำให้เราหลีกเลี่ยงอบายมุขและสิ่งเสพติดได้นะคะครูพี่แอร์ขอยกตัวอย่างบางหลักธรรมนะคะที่เราเคยเรียนกันไปแล้วนะคะสามารถแก้ปัญหาอบายมุขได้ง่ายๆเลยค่ะหลักเบญจศีลหรือว่าศีลห้านั่นเองมีอะไรบ้างไหนเราลองทวนกันดูซิมีอะไรบ้างไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดปดไม่ดื่มสุรานะคะ หลักธรรมต่อไปนะคะเรื่องของกุศลมูล3กุศลมูล3มีอะไรบ้างจำกันได้ไหมคะไหนทวนซิ ข้อ1อะโลภะคือความอะไรคะความไม่โลภนะคะ2อะโทสะคือความไม่โกรธนะคะ3อะโมหะคือความไม่หลงไม่หลงอะไรไม่หลงผิดนะคะ กุศลมูล3กับอบายมุข6นะคะมีความเกี่ยวข้องในเรื่องของการเล่นการพนันเพราะฉะนั้นคนที่มีกุศลมูล3ก็จะมีความไม่โลภนะคะไม่อยากร่ำรวยด้วยความไม่ถูกต้องอย่างเราไปเล่นการพนันถือว่าถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกต้องนะคะไม่ควรนะคะ เมื่อเราไม่โลภเราก็ไม่อยากร่ำรวยด้วยความไม่ถูกต้องคือไม่เล่นการพนันนั่นเองคนที่มีกุศลมูล3ก็จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขต่างๆไม่มีความหลงผิดนะคะไม่หลงคิดว่าการที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขเนี่ย หรือการเที่ยวกลางคืนการดื่มน้ำเมารวมไปถึงการเล่นการพนันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าคนมีกุศลมูล3ก็จะไม่คิดแบบนี้นะคะสิ่งที่ควรปฏิบัติคืออะไรนะคะ ธรรมต่อไปนะคะก็คืออยู่ในเรื่องของเบญจธรรมเบญจธรรมมีอะไรบ้างมีความเมตตากรุณานะคะประกอบอาชีพสุจริตรักในคู่ครองของตนมีสัจจะและมีสติสัมปชัญญะ ครูพี่แอร์ก็เคยกล่าวไปแล้วเหมือนกันนะคะคนเราควรมีสติสัมปชัญญะไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ก็ตามนะคะการประกอบอาชีพก็ควรที่จะประกอบอาชีพที่สุจริตไม่ผิดกฎหมายนะคะไม่เกียจคร้านนะคะแล้วเราควรที่จะต้องขยันทำงานไม่เที่ยวกลางคืนไม่เล่นการพนันนะคะคนที่มีสติเขาก็จะไม่ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติดหรืออบายมุขทั้งหลาย ทำต่อไปนะคะก็คือในเรื่องของมงคล38มงคล38สามารถนำมาใช้แก้ปัญหาอบายมุขและสิ่งเสพติดได้มีอะไรบ้างมีเรื่องของการมีวินัยนะคะการงานไม่มีโทษไม่ประมาทในธรรมมีวินัยยังไงคนมีวินัยจะขยันทำงานไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีเพราะในหัวเขาจะคิดแต่ในเรื่องของการทำงานทำยังไงให้เรามีการงานที่เจริญรุ่งเรืองธุรกิจเราประสบความสำเร็จเขาก็จะไม่ไปคิดเกี่ยวกับสิ่งเสพติดทั้งหลายไม่เข้าไปยุ่งนะคะไม่เล่นการพนันที่ทำให้เสียทรัพย์นะคะ ข้อ2นะคะการงานไม่มีโทษการประกอบอาชีพสุจริตการเล่นการพนัน การเล่นการพนันนะคะถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยอาจจะร่ำรวยด้วยวิธีการนี้นะคะแต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะแล้วก็ผิดศีลธรรมรวมถึงเรื่องของคนที่ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติดต่างๆนะคะบางคนไม่ได้เสพแต่บางคนซื้อขายอันนี้ก็ถือว่าเป็นการงานที่ผิดกฎหมายไม่ควรปฏิบัตินะคะ การไม่ประมาทในธรรมอย่างเช่นการที่เราคบคนชั่วบางครั้งเนี่ยคนไม่ดีเขาก็พาเราไปเจอสิ่งที่ไม่ดีอย่างเช่นพาเราไปเสพสิ่งเสพติดนะคะการเล่นการพนันคนที่มีมงคล38เขาก็จะมีวินัยนะคะไม่พาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติดแล้วก็การพนันต่างๆการประกอบอาชีพสุจริต ไม่ประกอบอาชีพที่เป็นโทษไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าขายยาเสพติดหรือการประกอบอาชีพที่เกี่ยวกับการพนันคนที่มีมงคล38เขาก็จะคบแต่คนดีนะคะ ไม่คบคนที่จะพาตัวเองไปเจอกับสิ่งที่ไม่ดีหรือคนที่มีความเสี่ยงหรือสิ่งที่มีความเสี่ยงให้เราไปสู่สิ่งเสพติดหรืออบายมุขนะคะในวัยของนักเรียนนะคะถือว่าเป็นวัยที่เป็นยังไงคะ อยากมีเพื่อนไหม เราอยากมีเพื่อนเราอยากมีเพื่อนเยอะแยะเลยนะคะในอบายมุข6ก็ได้สอนไว้ว่า เราอย่าคบคนชั่วเป็นมิตรนะคะเพราะอะไรเพราะอาจมีการนำเราไปสู่สิ่งที่ไม่ดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพาเราไปพบกับสิ่งเสพติดหรืออบายมุขนะคะ เพราะอย่างนี้นะคะคำว่ามิตรจึงเป็นสิ่งจำเป็นครูพี่แอร์ก็มองเห็นถึงตรงนี้แหละก็เลยอยากจะแนะนำนักเรียนนะคะเกี่ยวกับหลักธรรมทางศาสนาอีกหลักธรรมหนึ่งนะคะที่เกี่ยวกับบุคคลที่เราควรคบเป็นมิตรด้วยควรจะมีลักษณะอย่างไรในทางพุทธศาสนาบอกไว้ว่าคนที่มีลักษณะเป็นมิตรเรียกว่ามิตรแท้สี่มิตรแท้สี่มีอะไรบ้างข้อที่1มิตรมีอุปการะอุปการะยังไงช่วยรักษาเพื่อนผู้ไม่ประมาทคำนี้อาจจะฟังดูงงๆหมายความว่าช่วยดูแลบางครั้งเพื่อนเราอาจจะมีความประมาท ขาดการยับยั้งชั่งใจหรือมีความหลงผิดเราก็ควรที่จะช่วยดูแลเขานะคะไม่ให้ไปหลงผิดช่วยรักษาทรัพย์สินของเพื่อนเมื่อเพื่อนมีภัยก็ควรที่จะดูแลกันนะคะ เมื่อเพื่อนมีเหตุจำเป็นที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือเราก็ควรที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะมิตรร่วมสุขร่วมทุกข์เป็นยังไง บอกความลับของตนแก่เพื่อนเมื่อเพื่อนบอกความลับเราแล้วเราเป็นยังไงคะบอกต่อไหม ไม่บอกต่อนะเราต้องรักษาความลับของเพื่อนเมื่อเพื่อนมีภัยอันตรายละทิ้งเพื่อนไหมคะไม่ควรละทิ้งเพื่อนนะคะ ข้อที่3มิตรแนะนำประโยชน์เป็นยังไงบ้างเพื่อนจะทำสิ่งไม่ดีต้องเป็นยังไงคะทำเลยทำเลยได้ไหม ไม่ได้นะเราต้องคอยห้ามปราม สนับสนุนให้เพื่อนทำในสิ่งที่ดีงามนะคะให้เพื่อนได้ฟังได้รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้แต่ต้องเป็นเรื่องที่ดีเช่นเดียวกันบอกสิ่งที่จะทำให้เพื่อนมีความสุขที่แท้จริงว่า ทำแบบไหนถึงจะเรียกว่าสุขที่แท้จริงนะคะ ข้อที่ 4 มิตรมีน้ำใจ มิตรมีน้ำใจเป็นยังไง เพื่อนทุกข์ทุกข์ด้วย เพื่อนสุขก็ยินดีด้วย เพื่อนมีความทุกข์ ก็ควรเห็นอกเห็นใจ เมื่อเพื่อนประสบความสำเร็จหรือเพื่อนมีความสุข เราก็ควรที่จะแสดงความยินดีกับเพื่อนนะคะ เมื่อมีใครมาว่าเพื่อนเราติเตียนเพื่อนเรา เราก็ต้องควรที่จะยับยั้งนะคะ หรือว่าแก้ไขสิ่งที่คนคนนั้นอาจจะเข้าใจผิดเพื่อนเราอยู่ พูดให้เข้าใจให้ถูกต้อง และเมื่อมีใครมาชมเพื่อนเราสรรเสริญเพื่อนเรานะคะ เราก็ควรที่จะ ยินดีไปกับเพื่อนด้วยนะคะ กล่าวชมไปกับเพื่อนด้วย ทั้งหมดนี้นะคะก็คือตัวอย่างหลักธรรมบางส่วนนะคะ ที่ครูพี่แอร์นำมาฝากกับนักเรียนนะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อช่วยในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับอบายมุขและก็สิ่งเสพติดได้ หลักธรรมนะคะมีอีกมากมายหลายหลักธรรมเลยที่นักเรียนสามารถนำมาปรับใช้นะคะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำหลักธรรมนั้นนะคะ มาปรับใช้อย่างไร แต่ไม่ว่าเราจะใช้หลักธรรมไหนก็ตามนะคะ บุคคลที่มีธรรมะย่อมจะห่างไกลจากอบายมุขและสิ่งเสพติด บุคคลที่มีธรรมะย่อมไม่พบกับความเสื่อมหรือความเดือดร้อนค่ะ ต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมพัฒนาการคิดนะคะ กิจกรรมพัฒนาการคิดวันนี้มีแค่ข้อเดียวเท่านั้นให้นักเรียนเขียนอธิบายเกี่ยวกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ที่นักเรียนจะนำไปปรับใช้เพื่อป้องกันปัญหาสารเสพติดนะคะ หรืออบายมุข ใช้อย่างไรนะคะ พร้อมบอกเหตุผลในการเลือกหลักธรรมนั้นมาปฏิบัติค่ะ ทำเสร็จแล้วนะคะนำคำตอบที่นักเรียนทำส่งให้กับคุณครูที่สอนสังคมของนักเรียนนะคะ อย่าลืมนะคะ หลักธรรมมีอยู่มากมายหลากหลายหลักธรรมเลย ให้นักเรียนเลือกมาสักหนึ่งหลักธรรมนะคะ แล้วก็นำไปปฏิบัตินำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของตนเองนะคะ เพื่ออะไรคะเพื่อให้ตัวเรานะคะ คนที่อยู่รอบข้างเรารวมถึงคนที่อยู่ในสังคม จะได้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขและมีความสุขค่ะ เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education